เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ มีข่าวเล็กๆอยู่ข่าวหนึ่ง ที่จริงไม่ควรจะเป็นข่าวเล็กนะ น่าจะเป็นข่าวใหญ่ เพราะเป็นเรื่องราว ข่าวคราวข้อมูลเกี่ยวกับ คนไทยทั้งประเทศ แล้วก็มีผลกระทบนะ หรือเกี่ยวข้องนะกับ ตัวเราเองหรือว่าลูกหลานของเราเนี่ย ทั่วหน้าเลย แล้วก็เป็นข่าวที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่าเป็นห่วง ก็คือ ธนาคารโลก กับคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เขาเปิดเผยผลการวิจัย นะ เกี่ยวกับ ทักษะพื้นฐาน ของคนไทยทั้งประเทศ นะ เป็นทักษะที่ สำคัญสำหรับการ ดำเนินชีวิต นะจะเรียกว่าเพื่อความอยู่รอดนะ ในสังคมสมัยใหม่ก็ได้ แต่ว่ามากกว่านั้นนะก็คือเพื่อ ชีวิตที่ปกติสุขด้วยเขาเรียกว่าเป็นทักษะพื้นฐาน หรือว่า บางทีก็ใช้คำว่าทักษะทุนชีวิตเลยนะอันนี้ก็เป็นคำใหม่นะ เป็นทักษะที่เป็นต้นทุนสำหรับการดำเนินชีวิต มีอยู่3อย่างนะ1ทักษะด้านการอ่าน 2ทักษะด้านดิจิทัล 3ทักษะทางสังคมและอารมณ์ ทักษะด้านการอ่าน และทักษะด้านดิจิทัลเนี่ยคนไทยเนี่ย เกือบ 70% นะ มีความสามารถต่ำกว่าเกณฑ์ นะต่ำกว่ามาตรฐาน ว่าไม่ใช่น้อยเลยนะ เรียกว่า ค่อนประเทศเลย ทักษะ ด้านการอ่านเนี่ยเขา ไม่ได้หมายถึงเฉพาะอ่านออกหรือรู้หนังสือนะ แต่รวมถึงการเข้าใจ แล้วก็นำไปปฏิบัติได้ เช่นเขาให้อ่านสลากยาเนี่ย ฉลากยา นะ ฉลากยานี่มันก็เป็น สิ่งที่ คนทุกคนเนี่ยจะต้อง อ่านเป็น และเข้าใจ เอาไปปฏิบัติถูกนะ คนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยอ่านไม่ออกนะหรือที่อ่านถึงอ่านออกก็ปฏิบัติไม่ถูกไม่เข้าใจ ซึ่งน่าเป็นห่วงมากนะ ส่วนทักษะด้านดิจิทัลเนี่ย นะเขาก็ไม่ได้หมายถึงเฉพาะการ ใช้โทรศัพท์มือถือเป็น ออนไลน์เป็น นะสามารถใช้ Facebook Social Media ได้นะ แต่เขายังหมายถึงว่าเนี่ย สามารถใช้ประโยชน์ จาก อุปกรณ์ดิจิทัลได้ เช่น ค้นหาข้อมูล จากเว็บไซต์ หรือว่า สามารถจะ เอามาใช้ หาข้อมูล ที่จำเป็นกับการดำเนินชีวิตยกตัวอย่างเช่นเขา ให้โจทย์มานะ เกี่ยวกับราคา ค่าบริการโทรศัพท์มือถือเนี่ย ซึ่งก็มีหลายอย่าง นะหลายตัวอย่างปรากฏว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่สามารถจะบอกได้ว่า ค่าบริการโทรศัพท์ นะ ของหน่วยงานใดมันถูกที่สุด นะ คือไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้ นะ แล้วก็รวมทั้งไม่สามารถจะค้นหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะในการ ดำเนินชีวิตได้ ไอหาข้อมูลเกี่ยวกับดารา คู่จิ้นนี่ไม่ยากนะแต่พอหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ รายจ่ายรายได้หรือค่าใช้จ่ายต่างๆนี่ ทำไม่เป็นนะ เปรียบเทียบไม่ได้ นะ ว่าอะไรดีกว่าอะไรอะไรถูกกว่า 70% นะ ความสามารถต่ำกว่าเกณฑ์ ส่วนทักษะด้านอารมณ์เนี่ย นะเขาก็หมายถึงว่านะ การรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น รู้ว่าคนที่เรา กำลังเกี่ยวข้องนี้เขามีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรและควรจะปฏิบัติกับเขาอย่างไรควรจะพูดจาอย่างไร คือทักษะด้านการ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้อื่น รวมทั้งที่สำคัญคือทักษะด้าน จัดการกับอารมณ์ของตัวและ แก้ทุกข์ของตัวได้ อันนี้ดีหน่อยนะ ดีหน่อยหมายความว่าแย่น้อยหน่อยนะ 30% ของคนไทย มีความสามารถด้านนี้ทักษะด้านนี้ต่ำกว่าเกณฑ์ นะ ไอ้สองทักษะแรกนี่ นะต่ำกว่าเกณฑ์ถึง 70% ซึ่งมันก็น่าคิดนะ ว่า คนไทยเนี่ย เรียนหนังสือ นะ ตั้งแต่อนุบาลเลยก็ว่าได้ นะเด็กอนุบาลนี่ คือตั้งแต่เล็ก2-3 ขวบก็เข้าอนุบาลแล้วหรือว่าเข้าพรีอนุบาลแม้กระทั่งในชนบท แล้วก็โรงเรียนอนุบาลนี่ก็ไม่ได้สอนอะไรไม่ได้ให้เด็กเล่นแต่ให้เด็ก อ่าน นะ อ่านหนังสือ เด็กไทยนี่อ่านหนังสือตั้งแต่เล็ก ในขณะที่เด็กยุโรปนี่ เล็กๆอนุบาลนี่ก็ไม่ให้อ่านหนังสือ เขาให้เล่นนะ ให้เรียนรู้เกี่ยวกับ โลกและชีวิต แต่เด็กไทยนี่เรียนหนังสือตั้งแต่เล็กนะ เข้าเรียน อ่านออกเขียนได้นี่ตั้งแต่อนุบาล นะแล้วก็วันวันหนึ่งก็ แม้จะเด็กประถมเด็กมัธยมก็เรียนกันหลายชั่วโมง ยังไม่นับ ที่เรียนพิเศษนะ เด็กไทยเนี่ยเรียน ใช้เวลาในการเรียนหนังสือเนี่ยในห้องเรียนเนี่ย เป็นอันดับต้นๆของโลกนะ สิงคโปร์ฟินแลนด์นะ หรือว่าสวีเดนนี่ จำนวนวันที่เด็กเรียนหนังสือนี่น้อยกว่าของไทยเยอะเลย นะ แต่ทำไมเนี่ยเด็กไทยหรือคนไทยเนี่ยนะ ทักษะด้านการอ่าน มันจึงแย่ นี่ยังไม่ได้ถามยังไม่ได้ ทดสอบนะทักษะด้านภาษาต่างประเทศนะ เราก็เรียนตั้งแต่เล็กนะ แต่ว่าภาษาอังกฤษของเรานี่ นะต่ำมากนะแพ้เวียดนามนี่หลายช่วงตัวเลยทีเดียวทั้งที่เวียดนามนี่เขา เกิดศึกสงครามมา30 ปี นะเพิ่งจะเริ่มพัฒนาประเทศจริงจังก็เมื่อ40 ปีที่แล้วนี่แต่เขาไปไกลแล้วด้านภาษา แต่นี่เรายังไม่ได้พูดเรื่องภาษาต่างประเทศนะเอาแค่ภาษาไทยเนี่ย อ่านรู้เรื่องแต่ว่าเข้าใจความหมายได้น้อยมาก แล้วทักษะด้านดิจิทัลก็แปลกนะคนไทยเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้โซเชียลมีเดียวันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมง ติดอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะ แต่ทำไม ทักษะด้านนี้ถึงต่ำมาก หรือว่าเราใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อ ความการเสพสุขหรือว่าเพื่อการปรนเปรอเพื่อความสนุกสนาน แต่ไม่ได้ใช้เพื่อการค้นหาข้อมูลเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต อันนี้มัน นอกจากจะเป็น สิ่งที่สะท้อนนะถึงความบกพร่องในการเรียนรู้ของคนไทยแล้ว มันยังสะท้อนให้เห็นถึง ความบกพร่อง ของการเลี้ยงดู หรือการให้การศึกษาแก่เยาวชนนะ เริ่มตั้งแต่ครอบครัวจนถึงโรงเรียนเลยนะ พ่อแม่นี่ก็ คงไม่ค่อยได้ นะเลี้ยงดูให้การศึกษาลูกเท่าไหร่ โรงเรียนก็เหมือนกันนะ เด็กไทยเรียนหนังสือเยอะ แต่ว่า ความรู้ นะ อ่านออกเขียนได้ ด้านภาษาต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งด้านคณิตศาสตร์การคำนวณ ก็เรียกว่าถดถอยมากนะ แต่แปลกนะ ทักษะ ประการที่3เนี่ยซึ่งไม่ค่อยได้เรียน หรือว่า สอนกันในโรงเรียนนะคือทักษะด้านสังคมและอารมณ์นะ คนไทยเนี่ย จำนวนน้อยกว่านะ ที่มีทักษะด้านนี้ต่ำกว่าเกณฑ์คือ 30% แสดงว่าคงจะเรียนรู้นะจากวัฒนธรรมจากสังคม แต่ว่าก็ยังเรียนรู้ไม่พอนะไม่งั้นเนี่ย มันไม่มีตัวเลขแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากนะ ซึ่ง ทำให้ หลายคนเขาวิตกมากนะ เฉพาะมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกเนี่ยโห ความ ตกต่ำด้านทักษะของคนไทยหรือทักษะด้านพื้นฐานนี่ ถ้าคิดเป็นตัวเงินแล้วมัน ประมาณ 20% ของ GDP นะหรือของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติก็หลายหมื่นล้านหรือแสนล้านเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นจึงบอกว่ามันเป็นข่าวใหญ่นะ ที่ไม่ควรจะเป็นข่าวเล็กๆนะที่ พ่อแม่ หรือว่าโรงเรียนครูบาอาจารย์นะควรจะตื่นตัว แล้วก็ตั้งคำถามว่าจะทำยังไงนะ การศึกษาของเราเนี่ยมันถึงจะดีขึ้นกว่านี้ ปฏิรูปกันมา ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ในช่วง40ปีเนี่ย แต่ว่า มันไม่ได้ดีขึ้นเลย มีคนก็บอกว่ามันต้องยกเครื่องแล้วไม่ใช่ปะผุ ซ่อมตรงนี้ที แก้ตรงนั้นที แต่ว่า เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้มี ผู้นำประเทศนี่สนใจเท่าไหร่ กระทรวงศึกษาธิการรัฐมนตรีก็ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถด้านนี้จริงจัง นะ มาเป็นรัฐมนตรีก็เพราะเพียงว่ามีตำแหน่งให้ลงนะแต่ว่าไม่ได้มีความสนใจที่จะ ผลักดันขับเคลื่อนอย่างจริงจัง แต่รัฐมนตรีก็ไม่พอนะถ้าหากว่าระบบราชการทั้งหมดเนี่ย ยังเป็นอย่างที่เป็นอยู่นะก็คงยากนะ แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราบไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน พิธีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน พิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตา เหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะ อานุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาแห่งพระธรรม นุภาเวนะด้วยอานุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย มีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด